ผมไม่ได้ยินมาว่าแถวท่าเตียนเขามีร้านเนื้อย่างที่อร่อยโคตรๆเลย แล้วเขาขายบนรถตุ๊กๆ <laughs> มีจริงแล้วทุกคนเลื่องลือว่าเป็นร้านเนื้อย่างที่อร่อยแบบสุดยอดเลยเดี๋ยวจะพามาดูว่าต้นกำเนิดของเนื้อย่างตุ๊กๆที่เลื่องลือเนี่ยอร่อยขนาดไหน กับอาสาพาไปหลงเนื้อย่างตุ๊กตุ๊ก ร้านนี้ลูกค้าเรียกว่ามีเดียมแรท่าเตียน ถ้าเราเผอิญหลงมาแถวท่าเตียนตรงข้างวัดโพเนี่ยจะได้กลิ่นหอมฟุ้งเลย ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องของของย่างเลยครับ ยิ่งเนื้อเนี่ยเขาใช้เป็นเนื้อ dry age คุมอุณหภูมิย่างบนเตาถ่าน แล้วก็เสิร์ฟคู่กับอาหารอีสาน ส้มตำเม ลาบเม ก้อยเม แซบนัว เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของร้านข้างถนน ถ้าคุณถามว่าแล้วมาเกี่ยวอะไรกับตุ๊กๆวะ เจ้าของร้านชื่อพี่เอ๋เนี่ยเขาเคยขับตุ๊กๆครับทำทัวร์อะไรอย่างนี้ แล้วก็เจอโควิดเข้าไปเปรี้ยง ก็เลยเอาวิชาส่วนตัวที่ฝึกปรือมานาน วิชาย่างเนื้อมาใช้เป็นอาชีพ แล้วก็ขายบนตุ๊กๆจนขายดีจนมีหน้าร้านเป็นของตัวเอง
เพจการท่องเที่ยวเขาตั้งชื่อให้ครับร้านมีเดียมแรท่าเตียนเพราะผมย่างเนื้อให้เขากินมัน <laughs> ออกแร่ๆอย่างเงี้ยเขาก็เลยเขาเลยตั้งชื่อให้มีเดียมแรท่าเตียน
ถ้าเราได้ชิมตอนร้อนๆเนี่ยอร่อยอย่าบอกใคร อ้าวอ้าวอืมอร่อยไหมครับ อืมอร่อย <laughs> อันนี้พี่แตงโมโปรดิวเซอร์ของเรา confirm ว่าอร่อยจริง ฝีมือขนาดนี้เมื่อก่อนก็ทำอะไรมากันนะเหรอ
ขับสามล้อก็ที่แรกอ่ะผมก็ทำขายเนื้อย่างนี่แหละช่วงปีสี่สิบนะครับโควิดก็มาขายเนื้อย่างอีกครับผม
แล้วทำไมจะต้องมาอยู่ตรงท่าเตียนด้วยล่ะจ๊ะพี่
น่าจะผมเอาตุ๊กๆมาขายอยู่ตรงนี้น่าจะประมาณจะสามปีแล้วมั้งเกือบสามปีตั้งแต่โควิดนะครับรถตุ๊กๆมันจอดอยู่ผมก็เลยเอามาใส่ของแล้วก็ทำย่างลาบส้มตำอะไรพวกนี้ครับก็เนื้อย่างอะไรพวกนี้ครับ
คือทุกอย่างมันหอมมาก อยากรู้ว่าสูตรมาจากไหนพี่
ถ้าสูตรหมากมาตอนที่ผมทำงานที่โรงแรมครับ
เนื้อที่ย่างนี้อยากรู้ไหมว่ามันเป็นเนื้อจากไหน
เนื้อไทยนี่แหละครับส่วนมากจะเป็นลูกผสมเนื้อนอกหมดแล้วทุกวันนี้รสชาติมันก็จะพอได้อยู่ครับเนื้อหมักประมาณไม่ถึงสิบห้านาทีครับเพราะเนื้อเราบ่มครับ
บ่มใช่เหรอทำไมต้องบ่มมาโดนเสี้ยนตำเหรอ
ไดเอทนะครับ
อ๋อไดเอทลดความอ้วนน่ะเหรอ
หนูชื่อลิสต้าค่ะ หนูทำตั้งแต่หกขวบ
โอ้แล้วเราย่างเองไหม
ก็เป็นบางทีค่ะ มันก็ไม่ยากค่ะ ถ้าถ้าถ้าแบบเราทำส่วนผสมดี
ตอนนี้ได้เนื้อมาแล้วดูดีมากอ่ะ และนี่คือเมนูเด็ดของร้านนี้ก็คือเป็นเนื้อย่างมีเดียมแรนะครับ คือตอนแรกเราอ่ะก่อนที่จะมาถ่ายคิดว่าจะเป็นแบบแค่เนื้อย่างธรรมดาเนื้อปะนี่คือเนื้อ dry age นะ dry age ไม่พอเอาไปหมักอีกเกลือนี่เกลืออะไรครับเนี่ย
เกลือมาจากจังหวัดอุบล
แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้นี่คือน้ำจิ้มแจ่วก่อนที่จะไปถึงน้ำจิ้มแจ่วเรามากินกับเกลือก่อนแค่เราว่าแค่กินกับเกลือน่าจะอร่อยแล้ว ตอนแรกคนนึกว่าเป็นเนื้อย่างแบบเนื้อย่างร้านส้มตำธรรมดานี่คือเหมือนสเต็กเลยอะ อร่อยมากเลยอ่ะคือด้วยความที่มัน dry age มาก่อนเนาะกลิ่นของเนื้อเนี่ยมันจะเข้มขึ้นรสชาติมันจะเข้มข้นมากๆแล้วก็พอเอาไปย่างไฟเมื่อกี้เราใช้เตาถ่านย่างมันก็จะมีความแบบหอมหอมถ่าน
ให้ทายว่าจานนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทเองเหรอ
ใช่เขาให้เลือกได้
จริงเหรอ
หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยอยากกินเท่าไหร่ก็
อ๋อคือตามราคาเลยอยากจะสั่งหนึ่งร้อยบาทก็ได้สองร้อยบาทก็ได้สามร้อยบาทก็ได้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะจุเนื้อได้เยอะแค่ไหนนะครับแล้วเนื้อที่เราได้มาวันนี้เป็นเนื้อริบอายนะครับซึ่งเขาจะมีทั้งสันในสันนอกแต่ว่าผมชอบตรงนี้เราเลือกไม่ได้ก็คือจะแรนดอมแต่จริงๆมันอร่อยทุกส่วนนะอร่อยคนละแบบไปแล้วก็อันนี้ ถ้าเกิดกินกับแจ่ว คือ น้ำแจ่วดูดีมากอ่ะ โอ้ยไม่แปลกใจว่าทำไมคนเต็มร้านเลยคนรอเต็มหมดนะครับอร่อยมากเนื้อมีแล้วจิ้มแจ่วมีแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ อ่าส้มตำมีหมดเลยทั้งตำแบบคุณหนูหน่อยหรือว่าตำแบบนัวๆอะไรก็มีนอกจากย่างเนื้อแล้วไส้ย่างคอหมูย่างอะไรพวกนี้เขาย่างดีมากคุณและแกงที่อยากแนะนำคือแกงอ่อมเนื้ออันนี้นัวมากปลาร้าดีดขึ้นตาเลยอ่าเจอตัวเล็กเขาก็จะเดินมาเสิร์ฟเองแบบนี้แต่ร้านบอกเลยนะร้อนหน่อยกินเผ็ดๆแล้วทรมานดี สิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้คือสิ่งที่ทุกคนพึงจะต้องทำนี่คือเนื้อชั้นดีมีมาตรฐานให้มันโดนดอกเกลือนิดนึงเอาตุ้ยลงไปนะครับให้มันขึ้นมาแบบนี้ นอกจากเนื้อจะเด็ดนะปลาร้าดีด้วยนัวจัดเลยตามด้วยปูปลาร้านะครับ อืมถ้าใครกินปลาร้าเป็นอันนี้ปูปลาร้ากับเนื้อย่างยอดเยี่ยมถ้าร้านนี้ทำเนื้อย่างอร่อยแล้วพวกของย่างน่าจะอร่อยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือไส้ย่างเมนูยอดฮิตของพวกขี้เมานะครับอย่างพวกเราแต่วันนี้เราไม่ดื่มเรากินไส้ย่างให้เมาไปเลย อืม ได้อย่างนี้สิครับอืม นี่คือก้อยขมสุกนะครับ อืม เปรี้ยวนำขมตามหอมเครื่องหอมเนื้อรวมกันเป็นคำว่านัวแซ่บแกงอ่อมนะแกงอ่อมเขาใส่ปลาร้ามาด้วย ไม่สงสัย ว่าทำไมต้องมาร้านนี้นะแต่ว่าเราเราว่าร้านเนี้ยเรื่องของส้มตำเราให้ความนัวแบบร้านข้างทางร้านเด็ดเลยแต่ว่าส่วนเนื้อเนี่ยเหมือนอยู่ในร้านสเต็กที่ดีอะร้านเนี้ยไม่มีชื่อร้านนะแต่คนทั่วไปลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็เลยตั้งชื่อให้ว่า Medium Rare ท่าเตียนถ้าหาร้านไม่เจอจะมีตุ๊กๆจอดอยู่หน้าร้านครับแล้วก็คนจะมุงๆหน่อยถ้าเกิดเริ่มมาตอนนี้สักทุ่มหนึ่งก็คือจะมีคนตั้งรอรอคิวกันส่วนใครที่มาก่อนนะครับก็แนะนำว่าให้กินนานๆค่อยๆกินทรมานคนรอและนี่คือ Medium Rare เนื้อย่างตุ๊กๆท่าเตียน ลองไปลิ้มดูนะจ๊ะอยู่ที่ถนนมหาราชหน้าตลาดท่าเตียนตรงข้ามวัดโพเลยร้านเขาเปิดเย็นๆครับห้าโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนจะไปก็โทรไปถามก่อน ศูนย์ แปด สี่ หก แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก สี่ พอไปบางทีร้านแกปิดไงร้านดังแล้วก็มีคนจ้างไปออกอีเวนต์โทรไปเช็คก่อนอยากนัวลองไปนะจ๊ะเนื้อย่างตุ๊กๆ Medium Rare ท่าเตียน